กูว่าเขมรน่าจะโดน ล่าสุดกองทัพไทยขอความร่วมมือ งดถ่ายคลิปภาพ การขนอาวุธยุทโธปกรณ์ น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทหารกัมพูชา สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณบ่ายสาม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนหนึ่งครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องสำหรับข่าวนี่ครับพี่น้องล่าสุดกองทัพไทยเนี่ยขอความร่วมมือ พี่น้องประชาชนคนไทยงดถ่ายภาพคลิปวิดีโอ เจ้าหน้าที่ทหารขนยุทโธปกรณ์ ไปชายแดนกัมพูชาโดยเฉพาะที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รายละเอียดนะครับทุกคนมาดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับทุกคน นี่แหละครับผมนี่คือรายละเอียดนะครับที่เป็นภาพที่เขาขนยุทโธปกรณ์ขอความร่วมมืองดถ่ายภาพทหารไทยขนอาวุธจะทำให้อีกฝ่ายรู้ความเคลื่อนไหวนะครับน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทหารกัมพูชา ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าเสียชีวิตนะฮะทหารไทยแค่ตอบโต้ยิงเตือนที่ลุกล้ำเข้ามาอ่าวางกองกำลังในเขตพื้นที่ที่กำลังมีปัญหากันนะครับ มีการโพสต์ลงนะครับเมื่อสองชั่วโมงนะครับวันที่ยี่สิบแปด กองทัพภาคที่สองตามที่ได้เกิดเหตุขัดแย้งระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาบริเวณชายแดน กัมพูชาพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมา กองทัพภาคที่สองจึงขอความร่วมมืองดเว้นถ่ายภาพ บันทึกวิดีโอเผยแพร่หรือแชร์ข้อมูลการเคลื่อนย้ายกองกำลังพลยุทโธปกรณ์ เส้นทางปฏิบัติจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ความเคลื่อนไหวของฝ่ายความมั่นคงเพื่อป้องกันการบิดเบือนข้อเท็จจริงสร้างความสับสนหรือตื่นตระหนก สื่อสารข้อมูลที่ไม่ถูกต้องซึ่งอาจจะตกเป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดีขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร ว่าจะปกป้องการลุกล้ำเข้ามาในเขตดินแดนของไทยอย่างเต็มที่และตอบโต้ตามกรอบที่ควรปฏิบัติเพื่อพิทักษ์รักษาอธิปไตยของชาติและความสงบสุขของประชาชนชาวไทยตามแนวชายแดนทั้งนี้ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สองแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือหรือส่วนราชการด้านความมั่นคงเพื่อรับทราบนะครับอันนี้คือข่าวจากกองทัพไทย มีการแจ้งเตือนนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับตอนนี้คือสถานการณ์ที่ชายแดนช่องบกนะฮะจังหวัดอุบลเนี่ยแสดงว่านับจากนี้นะครับทหารไทยเนี่ย ขนยุทโธปกรณ์ ที่ทันสมัย ไปในเขตแดนนั้นแล้ว นะครับ เพราะว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเขาก็ติดตามการเคลื่อนไหวเพราะว่าเขาเสพสื่อไทยดูข่าวไทย นะครับ ผมว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ทหารกัมพูชาแน่ๆ ถ้าสถานการณ์เนี่ย ยังตึงเครียดอยู่แบบนี้ นะครับยังไม่คลี่คลายนะครับทุกคนเพราะว่า ทหารกัมพูชาผมไปดูในเพจกัมพูชาเนี่ยเขาปล่อยมาเป็นคลิปคลิป อ่าล่าสุดเนี่ยนะครับเห็นไหม ไปดูในเพจกัมพูชานะครับฮุนเซนเนี่ย เคลื่อนไหวนะครับ ฮุนเซนเคลื่อนไหวก็คือมีการโพสต์ลงใน เพจส่วนตัวของฮุนเซน ให้กำลังใจทหารกัมพูชา ที่อยู่ชายแดน ช่องบก จังหวัดอุบลที่กำลังมีปัญหาหรือตอบโต้กันกับทหารไทย ฮุนเซนเคลื่อนไหวนะ เลยทำให้ประชาชนคนกัมพูชาเนี่ย แชร์กันไปหมดเลยนะครับให้กำลังใจทหารกัมพูชา บางเพจในกัมพูชาก็โพสต์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะบอกว่าทหารไทยลุกล้ำเข้ามาเขตแดนของกัมพูชา นะครับอันนี้คือเป็นการปลุกกระแสให้คนกัมพูชานี่รักฮุนเซนขึ้นมามากขึ้น นะครับคนกัมพูชานี่ก็เชื่อฮุนเซนนะเพราะว่าเป็นผู้นำประเทศ นะครับ ฮุนเซนพูดอะไรก็คงจะเชื่อหมดแหละนะครับแต่ในฝั่งไทยเราก็ต้องติดตามข่าวฝั่งไทยเราเหมือนกันนะครับว่า ข่าวในประเทศไทยนะครับตามที่เป็นข่าวเนี่ยก็คือทหารกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำเข้ามา ในเขต ของไทยแล้วก็มาขุดเป็นคลองเป็นบังเกอร์อะไรอย่างนี้จะทำเหมือนจะมา ตอบโต้ทหารไทยมาวางกำลัง นะครับอ้างความเป็นเจ้าของ เห็นไหมครับก่อนหน้านี้ นะครับศาลาเลยนะครับตรีมุข ทหารกัมพูชาก็เป็นคนเผา ใครเป็นคนก่อเหตุก่อสถานการณ์ถ้าไม่ใช่ทหารกัมพูชา นะครับ ตอนนี้ครับให้ประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับให้กำลังใจทหารไทยแล้วก็จงเชื่อมั่น ใน การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย นะครับทหารไทยไม่ได้เป็นสองรองใคร นะครับในย่านเอเชียนี่ นะครับเพราะฉะนั้นคือกัมพูชาจะมาลุกล้ำจะมาขู่ หรือพยายามยั่วยุนะครับมันก็ต้องอยู่ในกรอบ ทหารไทยจะทำตาม อ่าอำเภอใจก็ไม่ได้นะครับทุกคนมันต้องรอฟังคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาหรือรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม แต่เชื่อแต่ครับว่าสถานการณ์อย่างที่เขาพระวิหารที่มีการตอบโต้กันในช่วงนั้น ทหารไทยก็ตอบโต้อย่างหนักนะครับกัมพูชาเนี่ยถึงขั้นต้องยอมเจรจา แล้วก็ดึงปัญหาเรื่องเขาพระวิหารไปขึ้นศาลโลกนะครับในที่สุดนะครับฝรั่งเศสก็ตัดสินองค์การยูเนสโกอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมช่วงนั้นมีปัญหากันเรื่องนี้แหละนะครับช่วงนี้ไทยก็จะไม่สนใจเรื่องศาลลงศาลโลกจะไม่สนใจแล้วนะครับทีนี้คือถ้าพูดถึงว่ามันสำคัญนะทุกคนอ่าเรื่องข้อมูลข่าวสารเพราะอย่าลืมนะครับว่าเขมรลาวพม่าเนี่ยสามประเทศเนี่ยเขาเสพสื่อไทยสื่อไทยนำเสนอในกองทัพต้องขอความร่วมมือ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับอ่าต้องให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ อย่างที่ผมขึ้นภาพให้เห็นนี่แหละครับผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะไม่เคยเจออ่าเหตุการณ์นี้ตอนที่เจอว้าแดงนะครับมีปัญหากันช่วงหลายเดือนใช่ไหมครับก็ไม่ได้มีข่าวให้ปิดข่าวหรือว่างดถ่ายภาพการขนยุทโธปกรณ์แต่นี่เขมรน่าจะเรื่องใหญ่แล้วล่ะนะครับอ่ากัมพูชาเนี่ยเรื่องใหญ่เพราะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยไปดูในเพจกัมพูชานี่ก็เสริมกำลังนะนะครับไปดูหลายๆเพจในกัมพูชาได้เลยนะครับเสริมกำลังตลอดแสดงว่ากัมพูชานี่ไม่ได้ไปทำตามข้อตกลงคือตามที่รัฐมนตรีกระทรวงกระทรวงกลาโหมของไทยที่เคยออกข่าวว่าถอยคนละก้าวเพื่อลดการเผชิญหน้าแต่ต้องไปดูกัมพูชาว่าเขาถอยหรือเปล่าหรือเขาเสริมกำลังเพราะฉะนั้นคือทหารไทยก็มีแผนสองก็คือต้องเสริมกำลังเหมือนกันก็เลยต้องขอความร่วมมืองดถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอการขนอุปอุปอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์อ่ามีอะไรเซอร์ไพรส์กัมพูชาแน่ๆนะฮะถ้ายังลุกล้ำแผ่นดินไทยโดนนะครับโอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยครับพี่น้องครับสบายดีสวัสดีครับ